เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์หลอนของคุณก๊อตครับ คุณก๊อตได้เล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่จะย้ายมารับตำแหน่งงานเป็นผู้จัดการสาขาของร้านอาหารสาขาหนึ่งในห้างสรรพสินค้าย่านพระรามเก้า ก่อนหน้านั้นคุณก๊อตเองประจำอยู่สาขาในห้างชานเมืองครับ ตอนปรับเงินเดือนแล้วก็ปรับตำแหน่งงานประจำปีก็เลยได้มีโอกาสย้ายมาประจำที่ห้างสรรพสินค้าย่านพระรามเก้านี้ ตอนแรกคุณก๊อตเองก็คิดอยู่นานครับว่าตัวคุณก๊อตเองจะอยู่หอเก่าแล้วก็นั่งรถโดยสารประจำทางรวมถึงต่อด้วยรถไฟฟ้าเพื่อมาทำงานดีไหมแต่พอคุณก๊อตคำนวณค่าใช้จ่ายจริงๆค่าโดยสารจากรถประจำทางจะแพงขึ้นตามฐานเงินเดือนที่ถูกปรับเลยถ้าอย่างนั้นจะกลายเป็นว่าเงินเดือนเพิ่มขึ้นความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นแต่ว่าเงินเดือนจะหมดไปแบบไม่เหลือเก็บเหมือนเดิมเพราะว่าค่าเดินทางมาทำงานต่อเดือนจะแพงขึ้นหลายพันครับคุณก๊อตเองเลยตัดสินใจหาหอพักหรือหาคอนโดเช่าอยู่เอาแบบให้ใกล้กับห้างที่สุดแล้วก็การเดินทางไม่ได้ไกลมากนักจริงๆแล้วมันหายากมากเลยครับเพราะว่าสถานที่นั้นมันอยู่กลางเมืองเลยแต่ตัวคุณก๊อตเองก็หาจนได้สถานที่แห่งนี้มันเป็นคอนโดไม่เล็กไม่ใหญ่เดินทางสะดวกและที่สำคัญราคาค่าเช่าก็ไม่ได้แพงครับคุณก๊อตรีบตัดสินใจโทรหาเจ้าของห้องแล้วก็ขอดูห้องทันทีในวันพรุ่งนี้เพราะว่าหลังจากคุณก๊อตเองอบรมผู้จัดการสาขาที่สำนักงานใหญ่เสร็จแล้วตัวคุณก๊อตต้องเริ่มงานทันทีที่สาขาใหม่ในช่วงต้นเดือนเพราะฉะนั้นคุณก๊อตเองจึงต้องรีบย้ายของเข้าคอนโดให้เร็วที่สุดครับ ในตอนที่นัดเจ้าของห้องมาดูทุกอย่างมันก็ดูปกติทุกอย่างเลยครับอายุคอนโดเนี่ยน่าจะไม่ได้เก่ามากแต่แปลนในการใช้สอยของห้องมันดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ก็คือมันเป็นห้องแบบสตูดิโอครับคุณผู้ฟังเปิดห้องมาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมให้เลยรวมถึงก็มีเตียงนอนอยู่กลางห้องนั่นแหละครับไม่ได้แบ่งห้องเป็นสัดเป็นส่วนอะไรเพิ่มเติมแต่ในตอนที่คุณก๊อตสำรวจห้องอยู่ครับมันมีจุดหนึ่งที่มันน่าแปลกมากแปลกจนสะดุดตาก็คือที่ระเบียงหน้าห้องเนี่ยตรงพื้นมันจะมีรอยคล้ายกับคราบน้ำที่ล้างไม่ออกและคราบน้ำนั้นเนี่ยมันเลอะเป็นรอยคล้ายกับรองเท้าที่วางอยู่ตรงนั้นนานๆจนคราบน้ำมันฝังแน่นเป็นรูปรองเท้าคุณก๊อตเองเห็นแบบนั้นแล้วก็ชี้ให้พี่เจ้าของห้องดูครับชี้ให้ดูเป็นนัยๆว่าตัวคุณก๊อตเองไม่ได้เป็นคนทำเวลาจะย้ายออกจะได้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันครับ พี่ที่เป็นเจ้าของห้องเห็นแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกว่าไม่เป็นไรรอยนี้เนี่ยพี่เห็นอยู่นานแล้ว ในใจตอนนั้นคุณก๊อตเองก็คิดนะครับว่าน่าจะเป็นรอยรองเท้าที่ถูกวางทิ้งเอาไว้มันตากแดดตากฝนจนทำให้เป็นรอยคราบน้ำเป็นรูปรองเท้าเลยแล้วคุณก๊อตเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากด้วยครับเพราะว่าห้องเนี่ยดูดีทุกอย่างแล้วก็ราคาไม่สูงคุณก๊อตเลยตัดสินใจเช่าห้องพักห้องนี้ทันทีเลยครับ หลังจากย้ายของทั้งหมดออกจากหอเก่าเข้ามาอยู่ที่นี่คุณก๊อตเองอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ฝนตกหนักมากและด้วยความที่คุณก๊อตเป็นผู้ชายตัวคนเดียวเวลานอนจึงปิดผ้าม่านระเบียงเพียงแค่ม่านกรองแสงสีขาวเท่านั้นม่านทึบที่เป็นม่านกันแดดคุณก๊อตไม่ได้ปิดครับเพราะว่าคุณก๊อตเองเปิดประตูมุ้งลวดให้อากาศพัดเข้าห้องจะได้ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ประหยัดค่าไฟลงได้อีก ในตอนกลางดึกของคืนที่ฝนตกหนักนั้นครับคุณก๊อตเองนอนหันหน้าไปที่ระเบียงและในตอนนั้นเนี่ยคุณก๊อตได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่ระเบียงแต่เสียงมันเบามากนะครับเพราะว่าฝนข้างนอกเนี่ยมันตกหนักถึงเสียงที่ได้ยินมันจะเบาแต่มันก็เพียงพอต่อการได้ยินสำหรับคุณก๊อต คุณก๊อตเองสลึมสลือลืมตาขึ้นมาทั้งๆที่ตัวเองกำลังนอนหันหน้าออกไปทางระเบียง ภาพตรงหน้าของคุณก๊อตก็คือผู้หญิงผมยาวใส่ชุดกระโปรงยาวยืนหันหน้าออกไปนอกระเบียงคอนโดแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่แบบนั้น ตอนนั้นคุณก๊อตเองก็ตกใจครับคิดว่าตัวเองตาฝาดหรือเปล่าจึงรีบลุกพรวดขึ้นมาเปิดไฟที่หัวเตียงทันทีปรากฏว่าภาพผู้หญิงตรงหน้าคนนั้นเนี่ยหายไปแล้ว ในตอนที่เห็นในครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่คุณก๊อตเห็นคุณก๊อตเองก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดอย่างแน่นอน เพราะว่าหลายวันก่อนหน้าที่นอนที่คอนโดนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรผิดปกติหรือเรื่องแปลกๆเลยสักเรื่องเดียวมันเหมือนกับนอนคอนโดปกติทั่วไปเลยครับ หลังจากนั้นคุณก๊อตเองก็ใช้ชีวิตตามปกติทั่วไปเลยครับไม่ได้มีปัญหาอะไร มันมีเรื่องน่าเอะใจตอนที่ตัวคุณก๊อตเองชอบดูพวกรายการทำนายราศีครับทำนายพื้นดวงอะไรประมาณนั้นครับเรียกได้ว่าคุณก๊อตเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นคนสายมูพอสมควรในวันนั้นคุณก๊อตจำได้ดีครับในตอนที่ดูรายการทำนายราศีรายการหนึ่งเขาบอกว่าราศีของคุณก๊อตช่วงนี้จะมีดวงไม่ดีเกี่ยวกับพวกที่อยู่อาศัยให้ไปทำบุญอุทิศให้กับพวกเจ้าที่อะไรประมาณนั้นครับเพราะอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคดีความตอนนั้นคุณก๊อตเองก็ไม่ได้คิดมากเลยครับเพราะว่าห้องที่ตัวเองอยู่ก็คือห้องเช่าน่าจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความอย่างแน่นอนคุณก๊อตก็เลยปัดตกไป แต่เรื่องแปลกมันก็คือคุณก๊อตไถโทรศัพท์ Facebook เนี่ยมันก็จะมีข่าวเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ทำนายพวกราศีของคุณก๊อตที่เป็นเรื่องดวงเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหลายเพจเลยคือเลื่อนยังไงก็เจอแต่เรื่องพวกนี้ครับในตอนนั้นคุณก๊อตเองก็เริ่มเอะใจแล้วหรือว่าอาจจะมีดวงเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยไม่ดีจริงๆเพราะว่าเปิดฟีดข่าวของ Facebook มาก็มีแต่เรื่องพวกนี้ทั้งนั้นและเรื่องที่เจอเมื่อวันก่อนอีกก็เลยทำให้คุณก๊อตเองไม่ค่อยสบายใจมากนัก ในคืนเดียวกันนั้นครับเป็นคืนที่ฝนตกหนักมากๆช่วงที่คุณก๊อตย้ายเข้ามาคอนโดนี้มันก็คือช่วงปลายร้อนต้นฝนครับคือฝนมันเริ่มจะตกเป็นพักๆแต่ก็ไม่ได้ตกทุกวันนะครับในขณะที่คุณก๊อตนอนอยู่ที่เตียงแล้วก็กำลังคล้อยหลับคุณก๊อตเองก็หันหน้านอนแล้วก็มองตรงไปที่ระเบียงห้องที่ฝนตกอยู่ และอยู่ๆมันก็ค่อยๆมีเสียงคนร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นดังขึ้นมาจากชั้นล่างของระเบียงห้องคุณก๊อต พอคุณก๊อตได้ยินแบบนั้นก็เลยมองตรงไปที่ระเบียงผ่านม่านกรองแสงบางๆของห้องตัวเอง ภาพตรงหน้าตอนนั้นก็คือมีมือมือหนึ่งค่อยๆกรีดนิ้วจับอยู่ที่ราวกันตกของระเบียงและมือมือนั้นก็ค่อยๆดึงตัวเองขึ้นมาจากระเบียงชั้นล่างในตอนนั้นคุณก๊อตเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นผู้หญิงผมยาวแล้วก็ผมยาวจนปกปิดใบหน้าทั้งหมดเลยครับกำลังเอื้อมมือทั้งสองข้างดันตัวเองขึ้นมาจากราวกันตกของระเบียงชั้นล่างขึ้นมาที่ห้องของคุณก๊อต และผู้หญิงคนนี้เนี่ยพอเธอขยับตัวขึ้นมายืนอยู่บนระเบียงห้องคุณก๊อตแล้วเธอก็หันหน้าออกไปทางหน้าระเบียงและก็ยืนร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่แบบนั้นด้วยความที่คุณก๊อตทั้งกลัวแล้วก็ตกใจกลัวว่าจะเป็นโจรปีนขึ้นมาหรือเปล่าคุณก๊อตเองก็เลยตะโกนออกไปอย่างสุดเสียงครับว่านั่นใคร ผู้หญิงที่ระเบียงคนนั้นได้ยินแบบนั้นแล้วก็หันหน้ามาทางคุณก๊อตทันทีครับเธอเผยให้เห็นใบหน้าที่แท้จริงที่มันเละจนผิดรูปเหมือนกับใบหน้าของเธอถูกกระทบด้วยของแข็งหรือว่าอะไรหนักๆแรงๆ เธอหันหน้ามาทางคุณก๊อตแล้วก็กรี๊ดเหมือนตกใจครับ และในตอนนั้นเนี่ยพอคุณก๊อตเห็นหน้าที่เละเทะของเธอคุณก๊อตเองก็ตกใจครับและยิ่งไปกว่านั้นด้วยความที่คุณก๊อตเองเป็นสาวสองมาดแมนคุณก๊อตเองก็เลยกรี๊ดกลับไปด้วยความตกใจเช่นกันต่างคนต่างกรี๊ดใส่กันและอยู่ๆผู้หญิงคนนี้ก็เอามือทั้งสองข้างจับราวกันตกของระเบียงห้องคุณก๊อตแล้วก็ทิ้งร่างตัวเองลงไปจากชั้นหกทันทีด้วยความที่ตกใจในตอนนั้นครับคุณก๊อตเองก็กลัวแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเป็นคนหรือว่าผีกันแน่คุณก๊อตเลยจำใจจะต้องทำใจแข็งๆแล้วก็ค่อยๆแง้มประตูออกไปที่ระเบียงแล้วก็ชะโงกหัวออกไปดูที่ชั้นล่างของคอนโด สรุปก็คือสิ่งที่คุณก๊อตเห็นเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนครับเพราะว่าด้านล่างของคอนโดมันมีแต่ความว่างเปล่าคุณก๊อตเลยรีบเดินกลับเข้าห้องมามาล็อกประตูแล้วก็ปิดม่านอย่างมิดชิดพร้อมกับไลน์โทรหาเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ในห้างเดียวกันเดี๋ยวนั้นเลยคือให้เพื่อนคุยเป็นเพื่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังอีกทีที่ห้างคุณก๊อตกลัวว่าถ้าตัวเองเล่าไปตอนนี้เพื่อนก็อาจจะกลัวไปด้วยอีกคนในตอนพักกลางวันของเที่ยงวันนั้นครับคุณก๊อตเองเลยคุยกับเพื่อนสนิทที่ศูนย์อาหารเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเพื่อนฟังเพื่อนของคุณก๊อตคนนี้ชื่อว่าคุณแฟรงค์ครับคุณแฟรงค์เองเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรแล้วก็ชอบเรื่องลี้ลับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยพอคุยกันพักใหญ่คุณก๊อตเองก็เลยสรุปข้อสังเกตได้ว่าคุณก๊อตเนี่ยอาจจะเจอผีผู้หญิงคนนี้ได้เฉพาะแค่วันที่ฝนตกเท่านั้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นวันธรรมดาทุกวันไม่เคยมีเรื่องอะไรผิดปกติเลยครับพอรู้แบบนี้แล้วคุณก๊อตเองก็บอกกับเพื่อนเลยว่าถ้าวันนี้ฝนตกเนี่ยจะขอไปนอนที่ห้องคุณแฟรงค์ แต่ว่าคุณแฟรงค์ปฏิเสธครับคุณแฟรงค์บอกว่ามันเป็นการหนีปัญหาถ้าหน้าฝนมาถึงก็ต้องมานอนหอคุณแฟรงค์ทุกวันนะสิคุณแฟรงค์เองเขาก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าวันนี้ฝนตกตัวคุณแฟรงค์เองนั่นแหละจะเป็นคนมานอนห้องคุณก๊อตแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยดูว่ามีผีจริงหรือเปล่าพอทั้งสองคนตกลงกันได้แบบนั้นคุณก๊อตเองก็สบายใจครับรอลุ้นอีกทีว่าวันนี้ฝนจะตกไหม สรุปก็คือเย็นวันนั้นเนี่ยฝนตกหนักมากคุณแฟรงค์เองเลยต้องมานอนเป็นเพื่อนคุณก๊อตที่ห้องในคืนนั้นคุณก๊อตจำได้ดีว่าตอนดึกเนี่ยฝนตกยาวนานมากครับฝนยิ่งตกหนักคุณก๊อตเองก็ยิ่งกลัวต่างกับคุณแฟรงค์ลิบลับเลยนอนดูตลกหกฉากได้อย่างสบายใจมากทั้งๆที่คุณก๊อตเองก็บอกไปแล้วว่าห้องนี้เนี่ยมีผีอย่างแน่นอนในคืนนี้คุณก๊อตนอนโดยปิดม่านทึบทั้งหมดนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดประตูมุงลวดด้วยเพราะว่าต้องเปิดแอร์นอนกันสองคนในขณะที่นอนก่อนจะหลับมันก็เหมือนคืนปกติทั่วไปเลยครับแต่พอคล้อยหลับไปได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงสะอื้นร้องไห้ขึ้นมาใกล้ๆเตียงและตัวคุณก๊อตเองก็รู้สึกอึดอัดมากเหมือนกับว่าตัวเองนอนแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกยังไงอย่างนั้นเลยคุณก๊อตเองจึงค่อยๆลืมตาขึ้นภาพตรงหน้าของคุณก๊อตก็คือผู้หญิงคนนั้นที่ระเบียงเนี่ยกำลังนอนทับแขนของคุณก๊อตทั้งสองข้างและผู้หญิงคนนี้ก็เอามือทั้งสองข้างเนี่ยกดลงมาที่คอของคุณก๊อตพร้อมกับพูดใส่หน้าคุณก๊อตว่า มึงจะเข้ามาทำร้ายกูใช่ไหม ในตอนนั้นเนี่ยคุณก๊อตพูดต่อไปไม่ได้นะครับเพราะว่ารู้สึกแน่นหน้าอกรวมถึงที่คอเนี่ยก็ถูกมือของผู้หญิงคนนี้กดทับอยู่คุณก๊อตเลยได้แค่คิดในใจครับแล้วก็คิดตอบผู้หญิงคนนี้กลับไปว่า มึงนั่นแหละทำร้ายกูอยู่กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แต่ผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ยอมปล่อยมือออกจากคอคุณก๊อตนะครับกดอยู่แบบนั้นแล้วก็กดจนเหมือนคุณก๊อตเองจะหมดสติไป และไม่นานนะคุณก๊อตเองก็เริ่มรู้สึกชาที่ใบหน้าด้านขวาซึ่งเป็นด้านเดียวกันกับที่หน้าของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเละผิดรูปเลย และใบหน้าของคุณก๊อตเองก็เริ่มชาขึ้นเรื่อยๆและก็เหมือนกับว่าตัวเองกำลังจะขาดอากาศหายใจครับแต่ไม่นานนักมันก็มีเสียงดังขึ้นที่ข้างหูของคุณก๊อต กระเทยกระเทยตื่นมึงนอนสำลักลิ้นตัวเองหรือไงเรียกไม่ตื่นสักที เสียงนี้มันคือเสียงของคุณแฟรงค์ที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณก๊อตที่มานอนด้วยในคืนนี้ครับภาพตรงหน้าคุณก๊อตตอนนี้ก็คือมือซ้ายของคุณแฟรงค์เนี่ยกำลังเขย่าตัวอยู่ส่วนมือขวาคุณแฟรงค์กำลังจะง้างมือตบคุณก๊อตอีกครั้งตอนคุณก๊อตได้สติตื่นขึ้นมาก็เลยถามคุณแฟรงค์กลับไปครับว่ามึงตบกูทำไมเนี่ย โดยที่คุณแฟรงค์ก็บอกนะครับว่าตัวคุณก๊อตเนี่ยนอนละเมอแล้วก็ละเมอเหมือนหายใจไม่ออกบ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้ยืดยาวไปหมดและตัวคุณแฟรงค์เองก็เขย่าตัวแล้วก็เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นเลยจำเป็นต้องใช้ความรุนแรงปลุกให้ตื่นนั่นเองครับ คุณก๊อตเองจะโกรธเพื่อนก็โกรธไม่ลงนะครับเล่นปลุกเอาซะแก้มบวมเลยคุณก๊อตเองเลยเล่าเรื่องความฝันให้กับเพื่อนฟังครับโดยที่ตอนที่คุณแฟรงค์ฟังเนี่ยคุณแฟรงค์ก็ตกใจนะครับกลัวว่าถ้าวันไหนฝนตกแล้วคุณแฟรงค์เองไม่อยู่ด้วยตัวคุณก๊อตจะเป็นอันตรายหรือเปล่าคุณแฟรงค์จึงไม่นอนครับแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนยันเช้าเลยและในระหว่างที่ไม่ได้นอนหลับเนี่ยทั้งสองคนก็ช่วยกันหาประวัติของคอนโดแห่งนี้เพื่อความมั่นใจบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือตัวคุณก๊อตเองจะขอย้ายออกเดือนหน้าหลังจากได้รับเงินเดือนนั่นเองครับวันไหนที่ฝนตกคุณก๊อตเองก็จะไปนอนห้องคุณแฟรงค์จนกว่าจะหาที่อยู่ใหม่ได้และบอกตรงๆนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยตัวคุณก๊อตบอกว่าตัวคุณก๊อตเองเนี่ยกลัวมากๆและก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีแต่ก็ยังดีหน่อยที่เรื่องหลอนๆพวกนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะวันฝนตกเท่านั้นถ้าวันไหนฝนไม่ตกคุณก๊อตก็จะไม่เจอครับและถ้าวันไหนฝนตกกลางดึกคุณก๊อตเองก็จำเป็นจะต้องไปนั่งเล่นที่ส่วนกลางของคอนโดจนกว่าฝนจะหยุดถึงกลับขึ้นห้องไปนอนต่อได้เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเสียสุขภาพจิตมากๆครับ ตอนที่ผมอ่านเรื่องของคุณก๊อตนะครับคุณผู้ฟังผมก็ทั้งสนุกสนานแล้วก็เฮฮารวมกับหลอนด้วยนะครับเพราะว่าตัวคุณก๊อตเองอนุญาตให้ผมพูดได้นะครับว่าตัวคุณก๊อตเองเนี่ยเป็นกระเทยแล้วก็คุณแฟรงค์เองก็เป็นกระเทยเพื่อนสนิทของคุณก๊อตนั่นเองครับที่ต้องพูดครับผมหรือคำว่าครับเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวคุณก๊อตเองเป็นหัวหน้างานครับแล้วก็เป็นผู้จัดการสาขาต้องดูแลน้องๆที่ร้านอาหารหลายคนเพราะฉะนั้นเขาก็จำเป็นต้องคีปลุกครับเพื่อการปกครองคนที่ดีนั่นเองครับคือเรื่องราวนี้ต้องบอกว่ามันหลอนนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันหลายเหตุผลมากๆจากการที่ผมนั่งวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยคราบน้ำที่พื้นที่ระเบียงรวมถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะวันที่ฝนตกผมค่อนข้างแน่ใจนะครับว่าวันที่เธอเสียคนนี้หรือว่าลาจากโลกนี้ไปเนี่ยต้องเป็นวันที่ฝนตกแน่ๆครับทุกวันที่ฝนตกเนี่ยมันกลายเป็นสัญญาเดิมๆที่เธอจะต้องกลับมาทำเรื่องเดิมๆในตอนที่เป็นมนุษย์อยู่นั่นเองครับ สัญญาในที่นี้เนี่ยแปลว่าความจำได้หมายรู้นะครับไม่ใช่คำมั่นสัญญาเป็นสัญญาที่แปลว่าความเคยชินหรือว่าความจำได้หมายรู้นั่นเองครับนอกเหนือจากนั้นครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของคอนโดแห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าไปค้นดีๆในข่าวนะฮะมันมีนะครับมันมีเรื่องจริงเลยจากที่ผมอ่านข่าวมาเนี่ยผู้หญิงคนที่เสียชีวิตนะครับเธอน่าจะเป็นแบบจิตเวชหรือว่าสติไม่ค่อยดีแล้วครับในวันที่เธอเสียชีวิตเนี่ยก็คือเธอโทรกลับไปหาบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วก็บอกว่าให้มารับตัวเธอเดี๋ยวนี้เลยอะไรประมาณนั้นครับเพราะว่ามีผู้ชายคอยจ้องจะทำร้ายเธอแล้วก็เธอก็เหมือนแบบหลอนครับคุณผู้ฟังปีนจากห้องตัวเองไปห้องคนนู้นห้องคนนี้โดยปีนจากที่ระเบียงนั่นแหละครับและในวันที่ฝนตกวันนั้นเนี่ยถ้าให้ผมเดานะครับเธออาจจะลื่นแล้วก็พลัดตกลงมาจากคอนโดทำให้เสียชีวิตนั่นเองครับต้องบอกว่าน่าสงสารมากๆนะครับและคุณผู้ฟังล่ะครับคิดยังไงกับเรื่องราวของคุณก๊อตและก็คุณแฟรงค์สามารถคอมเมนต์คุยกับพวกเราได้นะครับและตัวคุณผู้ฟังเองล่ะครับมีเรื่องราวหลอนๆอะไรบ้างไหมสามารถมาทักคุยกับพวกเราได้ที่ inbox ของแฟนเพจร้อยแปดเรื่องหลอนเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างผมและทีมงานทุกคนรออ่านเรื่องหลอนของคุณอยู่นะครับและสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ดีนะครับ